สวัสดีครับผมชื่อวิรัติพลักเมืองครับทำงานบริษัทครับเป็นพนักงานบริษัทเอกชนครับเมื่อก่อนนี้รู้สึกว่าตัวเองเดินก็เหนื่อยหายใจก็ไม่อิ่มครับกลางคืนนอนไม่หลับครับมันจะมาง่วงตอนที่ทำงานตอนกลางวันครับเวลานั่งอยู่นั่งนิ่งๆไม่ได้ครับง่วงหลับตาทีไรก็คอยแต่จะหลับครับ ถ่ายไม่ค่อยจะออกมันอืดท้องครับต้องใช้ยาระบายสามวันต้องกินยาระบายทีหนึ่งครับเพราะถ่ายไม่ออกถ่ายออกมาก็เป็นก้อนกอนเหมือนขี้กระต่ายก้อนก้อนเป็ดเป็ดงั้นวันไหนถ้ากินเหล้าหรือกินสุลาเนี่ยอืวันนั้นอ่ะถ่ายออกมานี่เลือดสดสดสดๆดเลยครับแดงติดคอหานตอนนั้น ยังไม่ได้ไปหาหมอเลยก็คิดว่าตัวเองเป็นลิซดวงตอนนั้นนะท้องที่ท้องอืดถ่ายเป็นเลือดนะผมก็ซื้อแต่ยาหมอร้านขายยามากินยาแก้ออกเสบแก้ลิซดวงผมก็ซื้อไม่รู้ต่อตอนปีห้าแปดไปเช็คโรงพยาบาลพอตรวจเช็คที่โรงงานแล้วมันเจอค่าตับมันขึ้นเยอะไงมันเหนื่อยด้วยผมก็ต้องตัดสินใจไปเช็คที่โรงพยาบาลเลย ตรวจซ้ำอีกทีนึ่งไปถึงบ้านหมอก็าให้เจาะเลือดตอนนั้นค่าตับขึ้น400โอ้หมอบอกหมอเห็นก็ตกใจโอ้400เลยเนี่ยถึงขั้นตับวายเลยนะเนี่ยหมอบอกหมอก,ก็เลยนัดอันต์ซาวไปเจอนี่เจอนิ้วในถุงน้ำดีไขมันพอกตับโอ้มาหมดเลยกันนี่เครียดมากเลยครับตอนนั้นเครียดอยู่คนเดียวไม่ได้บอกใครเลยครับ คิดว่าจะรอดหรือเปล่าเนอะลูกก็เรียนหนังสือไม่จบลูกก็ยังเล็กๆอยู่ทำไงวแล้วก็ภาวนาอยู่ในใจก็ให้ลูกเรียนจบก่อนเถอะก็ตายยิดจนสว่างคนระับวันนั้นกลับไปจากหาหม,มอามอบอกว่าเป็นรัฐปักเสรษฐสีเล่นเฟซอยู่เล่นเฟซไปเล่นเฟซมาพอดีเจอพี่คนหนึ่ง ก็เ,เป็นโรคปอดระยะสุดท้ายก็เข้าไปถามพี่โพยิตินตัวนี้ผมเป็นโรคตับกินได้ไหมเขาบอกลองมาดูมาปรึกษาดูพี่เขาก็ชวนเข้าไปผมก็ตัดสินใจไปเลยยังไงยังไงก็ต้องกินเพราะลองมาหลายตัวแล้วตัวอื่นก็กินแล้วทรงตัวทรงตัวไม่หายสักที ก็หมดไปหลายบาทแล้วลองมาตัวนี้มันกินไปได้สักพักหนึ่งอีกสามเดือนไปตรวจมันลดลงครับลดลงหมดเลยเจอโพนีตินนี่เลยครับช่วยให้ร่างกายผมสดชื่นแข็งแรงขึ้นมาตอนนั้นน้ำหนักแค่59ตอนนี้น้ำหนักขึ้นมา67-68แแล้วเนี่ยกินข้าวได้กินอะไรก็อร่อยครับ ทุกวันนี้ตอบคุณโคดีตินมากๆเลยครับ